สบายด
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามถนนหมายเลขสาม
ีท่านผู้ช ม
เข้าสู่ถนนสุขุมวิทหน้าบ้าน
ตอนนี้ข้าพเจ้าเนาะก็เดินทาง
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข สามอีก
ออกจาก
หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
พัทยาสิมุ่งหน้าเข้าไป กรุงเทพพู้นแล้วเนาะแต่ว่าข้าพเจ้ามาทางสุขุมวิทหมาย ทางหลวงหมายเลขสามนี้เพื่อว่าจะ ใช้โอกาสจับเวลาเนาะแต่ละจุดละจุด ตอนนี้ข้าพเจ้าเริ่มจับเวลานับแต่ แหลมฉบังเนาะไทยอ้อยเนาะ มันง่ายชื่อง่ายว่าไทยอ้อยบริษัท โรงงานไทยอ้อยแหลมฉบังเนาะ
อีก หกร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายเล็กน้อยเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข
จะ ไป หา
สาม
เนาะ จะไปหา อ่า จะไปหาบางแสนซะเนาะอ๋อ จะไปหาบางแสนจะใช้เวลาเท่าใดเนาะ
เลี้ยวซ้ายเล็กน้อยเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสามแล้วขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขสาม
เออไปหาบางแสน จะใช้เวลาเท่าใดเนาะ
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข สาม แล้วกลับรถ กลับรถ
นางซีรีนี่โอ้คนก็อยากให้ไปแต่ทางด่วนนี่ผมบอกให้กลับรถไปทางด่วน
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สาม อีก ขับต่อไปบนถนนหมายเลข สาม อีก สอง กิโลเมตร
อ่าท่านผู้ชมเบิ่งไปเบิ่งไปตอนนี้ในช่วงเวลาจับเวลา เดินทางจากแหลมฉบังจุดไทยอ้อยเด้อ จุดไทยอ้อยมุ่งหน้าไป เนาะอันอัน อันบางแสนเนาะมันจะใช้เวลาเท่าใดเนาะ เขาเจ้าก็จับเวลาจาก อัน นาเกลือบางละมุงเนาะมาหา อันไทยอ้อยเนาะแหลมฉบัง ก็ใช้เวลาอยู่ เนาะประมาณสิบสี่นาทีเนาะโดยที่ว่าเส้นทางแล่นหัน คล่องตัวบ่มีรถติด เนาะก็รถกับแบบธรรมดาธรรมดาแล่น
อีกหกร้อยเมตร
ไปเนาะ
เลี้ยวซ้ายเล็กน้อยเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลขสาม
แต่ว่า จับเวลาใหม่อีกเนาะจากไทยอ้อยไปหาบางแสนเนาะ ตกเวลาเป็นเท่าใดเนาะ
เลี้ยวซ้ายเล็กน้อยเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข สาม อีก ห้าร้อย เมตร กลับรถ
นางซีรีนี่เพิ่นอยากให้เราไปทางลาดเมืองกรุงเทพหั่นน่ะ ต้องไปทางอัน
กลับรถ
มอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดให้เสียเงิน เพิ่นก็พยายามให้เรากลับรถไป ที่จริงข้าพเจ้าก็ ถึงที่ว่าลึงเคยกับเส้นทางแต่ว่า
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามอีกหนึ่งกิโลเมตร
เวลาเดินทางก็ ก็พยายามจับ จี พี เอส ไปนำเนาะเพื่อว่าความ ที่ว่า
อีกแปดร้อยเมตรขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขสาม
ความบ่ประมาทเนาะ เทื่อเราหลงเราลืมเราก็ได้ฟังตาม ตาม จี พี เอส นางสิรินี่บอกเนาะ แต่เราจะคอย นางสิริบอกนี่อย่าอย่าสู้เชื่อเราเบิดเด้อ เชื่อเราเพียงแต่ห้าสิบ ห้าสิบ
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขสาม
แต่ว่าเอาบทเรียนจากเราหั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็เอาบทเรียนจากกระโตเราเองเนาะ ความลึกเคยของเราเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามอีกสิบสองกิโลเมตร
เนาะ นี่มาศรีราชาแล้วมันก็มีรถติดธรรมดาแล้วไฟแดง มันมีสองสามไฟแดงนี่รถนี่ติด เนาะเป็นเวลาโดนนานสมควรเนาะ คันมาฮอดศรีราชาแล้วก็สิเสียเวลาไปหลายสมควรอยู่เนาะ เนื่องจากว่า อาจจะว่าประจำละ รถติดอยู่ไฟแดงนี่นะ นี่แม่นอำเภอเมืองศรีราชาหรือว่านครศรีราชาเพราะมันเป็นเมืองใหญ่ ถ้าเป็นเมืองใหญ่หลายแล้วเพิ่นเอิ้นว่านครศรีราชา นครพัทยาไปซะแล้วนครแสนสุข เมื่อกี้ไฟเหลืองเนาะเขาเจ้าก็พยายามปฏิบัตินั่นแหละ เขาเจ้าเตือนตัวเองหั่นน่ะเนาะ บ่อยากล่วงไฟแดงเนาะ คันล่วงแล้วมันยาม คันมันยามแล้วเฮาล่ะไปบ่อนใดเฮาก็ยามอยู่เรื่อยๆเลย นะของเพิ่นมีเลเซอร์เด้จับ อีก สองสาม เดือนเพิ่นก็ มีหมายไปให้หาเฮาอยู่บ้านเพิ่นเลย เสียค่าปรับล่วงไฟแดงห้าสิบเออห้าร้อยบาทนั่นเด้
สม
แล้วเราก็พยายาม เฮ็ดแนวใดพยายามปฏิบัติแต่ให้มันถูกตามกฎระเบียบจราจรเนาะแต่ว่าเวลาเราเข้ามาเราสิจอดไฟแดงหั่น เด้อ อย่าลืมอันน่ะกดไฟอัน ไฟอันแมปสัญญาณอันนี้อย่างสัญญาณอันตรายนะมามามา ทั้งสี่ด้านหั่นนะทั้งสองด้านหั่นนะต้องกดตัวนั้นก่อน หรือว่าเหยียบเบรกแล้วกดเลยเพื่อให้รถทั้งหลังหั่นเขาฮู้ว่าเฮาหั่น อยู่ในช่วงอันตรายหรือว่าช่วงสิจอดรถกระทันหันเนาะ ต้องพยายาม แต่ว่ารถรุ่นใหม่เด้อท่านผู้ชมรถรุ่นใหม่นี่นะ รุ่นใหม่บางคันรถนี่นะเพิ่นเฮ็ดไว้ให้เรียบร้อยหมายความว่าเวลาเฮาเหยียบแตะเบรกไวๆหั่นนะ ไฟกระพริบมันจะกระพริบให้เฮาทันทีโลดเนาะ มันเป็นเพิ่นเฮ็ดให้เพื่อว่า เสีย automatic แต่ว่ารถเขาเจ้ามันบ่แม่นรถ automatic มันรถธรรมดา รถ standard มันเลยบ่มีท่านผู้ชมเนาะ บ่มีแล้วก็ได้เอามือกดเอาเองหั้นนะ ท่านผู้ชม ก็แบบนั้นแล้ว นี้ ไปท่านผู้ชม มันจอดไฟแดงฮะที่ว่าก็ สองเทื่อสามเทื่อเนาะ ต้องใจเย็นๆปานน้ำลวกไก่ท่านผู้ชม เสียเวลาไปแล้วเจ็ดนาทีแล้วเห็นบ่ มาฮอดแต่ศรีราชานี่เสียเวลาไปเจ็ดนาทีจาก เนาะจากอันไทยอ้อย แหลมสบังเนาะมาหาศรีราชาเจ็ดนาทียัง ยังบ่ฮอดกลางเมืองซ้ำแล้วเขาเจ้าก็สิมุ่งหน้าไป อันนั้นบางแสนมันสิเบิดเสียเวลาจักนาทีเนาะท่านผู้ชม แบบนั้นแหละ การถอดถอดบทเรียนแลกเปลี่ยนบทเรียนนำกันเลยเนาะ อันนี้ถือว่าในช่วงธรรมดารถบ่ติดเนาะ ช่วงธรรมดารถบ่ติดเด้อท่านผู้ชม นี่นะ การสัญจรแบบปกติธรรมดาธรรมดาเนาะบ่ติด บ่ติดแล้วก็บ่ เนาะ แล้วก็บ่แบบว่าโล่งจงโปร่งเนาะ นี้ นี่ใจกลางเมืองศรีราชาเนาะ ใจกลางเมืองศรีราชา จอดไฟแดงอีกตามเคยสามไฟแดงแล้วเนาะ ท่านผู้ชม ไฟแดงที่สาม ที่สี่ที่ห้าพุ่น แต่ว่าห้า ไฟแดงพุ่น ค่อยวิทย์ตัวเมืองอันนี้ใจกลางเมืองศรีราชา ก็มีตึกคอนโดมิเนียมปลูกใหม่ๆใหม่ๆหลวงหลายภายมาก เพราะว่าเป็นเมืองที่ อาจสิว่าเจริญมาก่อนพัทยาเนาะ เจริญมาจากว่าเกือบร้อยปีหรือว่าร้อยกว่าปีมาแล้วเนาะครับเจ้าก็บ่ฮู้ข้อมูลละเอียดเนาะก็สิข้าพเจ้าเว้าผิดก็ขออภัยเนาะแต่ว่าเจริญมาก่อนพัทยาพัทยานี่หาก็เจริญวังเนาะวังสี่ห้าสิบปีนี้เนาะแต่ว่าพัทยานี่มันเจริญแบบไวเนาะจากหมู่บ้านเนาะเอิ้นว่าหมู่บ้านพัทยาเนาะขึ้นกับอำเภอเมืองบางละมุงเนาะจากหมู่บ้านก่อนหน้านั้นสี่ห้าสิบปีหั้นที่ว่าก่อนสงครามเวียดนามนั้นออกไปหั่นน่ะเดี๋ยวพัทยานี่ยังเป็นหมู่บ้านอยู่บางแสนนี่เป็นชายหาดทะเลที่สวยสดงดงามเนาะแต่ว่าอันที่ว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาลีนเนาะแต่ว่าพัทยายังเป็นหมู่บ้านพัทยาขึ้นกับอำเภอเมืองบางละมุงเนาะมีหมู่บ้านนาเกลือและหมู่บ้านพัทยานะเรียงเรียงกันไปแล้วก็ต่อมาก็เป็นหมู่บ้านจอมเทียนหมู่บ้านต้นตาลหมู่บ้านจอมเทียนไปซะแล้วนะมันเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านยังบ่ทันเป็นเมืองเนาะขึ้นกับอำเภอบางละมุงอำเภอบางละมุงก็มีบ้านอันบางละมุงอยู่กันบ้านบางละมุงก็เจริญคือกันบางบ้านบางละมุงกันอำเภอบางละมุงเนาะก่อนเด้อเขาจะเว้านี่มันก่อนสงครามเวียดนามหลังจากที่มีสงครามเวียดนามขึ้นมาเนาะจึงค่อยว่าอันมีอันสงครามเวียดนามขึ้นมาจึงค่อยว่ามีอันอันนั้นหันเอ่อมีหมู่บ้านพัทยานี้เนาะมีชาวอเมริกาหันเพิ่นได้นั่นเนาะจากที่ว่าเพิ่นมีท่าเรืออยู่อันสัตหีบเนาะแล้วก็มีท่าเทินเดินบินอู่ตะเภาเนาะมาตาพุดหยังล่ะมาตาพุดเป็นท่าเรือของทางทางทางเนาะแล้วเพิ่นมีท่าเรือใหญ่กว่าพันที่ว่าระดับเอเชียพุ่นละเนาะเนาะเนื่องจากว่าเพิ่นทันได้เนาะจากว่าเพิ่นทันได้จากว่าเพิ่นทันได้อัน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 ที่ว่าเฮ็ดสงครามอินโดจีนว่าท่านเอาไปสงครามเวียดนามมันล่ะเป็นหลักเนาะเพิ่นเว้าสงครามเวียดนามเพิ่นจะบ่เว้าสงครามอินโดจีนแต่ว่าอันสงครามกับลาวเพิ่นเว้าว่าสงครามอันสงครามลับเนาะ Secret War เนาะเวียดนาม War กับ Secret War เนาะนะเรื่องราวในนั้นเด้อท่านผู้ชมเด้อท่านเบิ่งไปนำกันซั่นแหละ อันทางหน้านี่เป็นเซ็นทรัลศรีราชาเนาะหาก็เปิดใหม่วัง อันช่วงอันนั้นปีใหม่สากลนี่นะ เปิดตอนปีใหม่สากลนี่แหละถือว่าเปิดมาได้ประมาณ สามเดือนนี่แหละ บ่เกินสามเดือนเนาะ อยู่ขวามืออยู่ซ้ายมือเนาะเซ็นทรัลศรีราชาอยู่ขวามือเป็นโรงเรียนดาราสมุทรศรีราชา โรงเรียนดาราสมุทรศรีราชานี่เป็นโรงเรียนที่ว่า อันเก่าแก่มาแต่ใดเนาะ เก่าแก่มาแต่มันก็มีประวัติของมันเนาะสมัยพุ่นล่ะข้าพเจ้าก็บ่ว่าว่าราชการใดเนาะ สมัยอันนั้น เนาะสมัยเขาเรียกว่าล่าม่วงขึ้น เนาะของพวกฝรั่งอเมริกฝรั่งอังกฤษเนาะ เราเป็นฝรั่งนี่มาก่อนมายึดเอาประเทศไทยนี่ส่วนหนึ่ง เนาะ ยึดเอาอันนั้นนี่ล่ะจันทบุรี ชลบุรีนี่แหละเนาะ ตาเติดมื้อนี้เนาะเพราะว่ามันอยู่ติดกับเขมรเนาะเขมรนั่นก็ถูก ฝรั่งเศสหั่นมายึดครองแล้ว แล้วเขาเจ้าก็มาเนาะ ยุทธยุทธศาสตร์มันแคมทะเลเขาเจ้าก็มายึดเอา จันทตาจันทบุรีเนาะแล้วก็ชลบุรีนี้ แล้วคือว่าปกครองอยากว่ายาวนานสมควรเนาะ แล้วเพิ่นก็อันทั้งฝรั่งเขาเจ้า เขาเจ้าก็เรื่องการศึกษานี่เขาเจ้าแม่นว่าเอาใจใส่ ที่จริงหั่นน่ะฝรั่งนี่นะ เขาเจ้าก็แม่นเอาใจใส่ เขาเจ้าจึงค่อยว่าสร้าง อันโรงเรียนเนาะ ดาราชื่อว่าดาราสมุทรนี้ เนาะเป็นโรงเรียนคุณแม่ ที่ว่ากาโทลิกเนาะ ทุกคนมาเรียนอยู่นี่ถือว่าแม่น แม่น แม่นต้องได้ถือศาสนาคาทอลิกหรือว่าบ่ถือก็ได้เพิ่นก็บ่ว่าเพิ่นก็บ่ห้ามเนาะ เพิ่นก็บ่ห้ามเฮาเนาะ แต่ว่าหากเพิ่นหากสอนแบบ แบบต้องให้มีการสูตร เนาะต้องให้มีการสูตรการไหว้ ไหว้พระคาทอลิกหันเนาะ เนาะไหว้กางเขนหั้นนะไหว้กางเขนหั้นนะเออ ก็แม่นก็แม่น สาว บ้านอยู่ศรีราชานี่มาร่ำมาเรียนเพราะว่า อันเพิ่นได้มีอาจารย์สอนหรือว่าหรือว่าแม่ชีก็ว่าแม่นแหละ มีแต่ผู้หญิงได้สอนนะบ่มีได้ผู้ชายนะ เป็นแม่ชีเขาเอิ้นว่ามาดามมาดาม มาสอนอยู่โรงเรียนดาราสมุทรศรีราชานี้ เนาะเรียนเป็นภาษาฝรั่งเศส เนาะภาษาไทยได้ภาษาฝรั่งเศสได้ตอนนั้น เนาะ ต่อมาจึงค่อยว่าหลังจากอัน อันต่อมาต่อมาฝรั่งเศสได้เสียไซ ตอนสมัย อัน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 สงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นมาเข้ายึดเนาะ อยู่มาเข้ายึดแล้ว หลังจากญี่ปุ่นพ่ายแพ้เนาะ หลังจากญี่ปุ่นพ่ายแพ้แล้วก็มี ฝรั่งเศสเข้ามาใหม่อีกเข้ามายึดครองใหม่อีกนะต่อสู้กัน เนาะอันนี้เป็นประวัติเนาะ แล้วสิถูกแท้หรือบ่ถูกหั่นก็ ให้วิจารณญาณในการรับชมเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ อันข้าพเจ้าจะบ่ เขาเว้าตามข้าพเจ้าก็ได้อ่านประวัติศาสตร์เนาะแต่ละประเทศประเทศมาแต่ว่าสิถูกหรือบ่ถูกน่ะมันอยู่กับปึ้มเด้อยู่กับเจี้ยกับสอกับ เนาะหนังสือได้เฮ็ดแนวใด อันน่ะ อันน่ะเรื่องราวมันน่ะ อ่านหนังสือก็ เพิ่นสิ อันแนวใดก็แล้วแต่เนาะข้าพเจ้าเองก็เอาตามปึ้มตามสอเพิ่นเขียนเนาะ แล้วปึ้มสอนี่เขียนนี่ แต่ละประเทศเพิ่นเขียนออกมานี่มันก็ซอยหอมเข้าปากตนเองหมดเด้ ข้าพเจ้าอ่านอ่านปึ้มของฝรั่งอยู่สปป.ลาวสมัยยังเป็น สมัยยังเป็นพระราชอาณาจักรลาวเด้อบ่ได้เป็นสปป.ลาวเนาะข้าพเจ้าก็ได้อ่านศึกษาเพราะว่ามันเป็นการเรียนเขาเอิ้นประวัติศาสตร์อันนั้นสากลนะประวัติศาสตร์ต่างประเทศนะมันต้องได้เรียนเด้ เนาะเรียนอยู่อัน มัธยมนี่เขาก็สอนใน ในครูฝรั่งก็สอนให้เด้เรื่องประวัติศาสตร์เกี่ยวกับไทยประวัติศาสตร์เกี่ยวกับพม่าเขมรเวียดนาม ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับอันพู้นแหล้ว ประเทศอันฝรั่งเศสประเทศอังกฤษพู้นแหล้วนะเจ้าก็สอนให้ เขาก็จะเป็นได้ไปท่องไปเล่าไปเรียนเด้ซั่นแหละแม่นบ่ สิ่งบ่ได้บ่ได้คะแนนเด้หั่นน่ะจะพอพอฮู้ว่าโอ้ เนาะโรงเรียนดาราสมุทรอยู่ศรีราชานี้เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่ว่าใหญ่อันหนึ่ง ของ อันฝรั่งเศสเนาะ ที่ว่าตอนสมัยมาปกครอง อันนั้นประเทศไทยเนาะ อันน่ะ ตอนนี้เสียเวลาไปสิบเจ็ดนาทีเนาะใกล้สิฮอดแล้วบางแสน นั่นแหละเราก็เลยข้าพเจ้าก็ถือโอกาสเล่าไปนี่แหละ ตามที่ว่าข้าพเจ้าฮู้เพราะว่าข้าพเจ้าก็ อันนั้นที่ว่าก็เกษียณอายุแล้วก็ที่ว่าได้เรียนศึกษาแต่สมัยเด็กน้อยพุ่นน่ะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เนาะต่างๆประเทศไทยประเทศเวียดนามประเทศ เขมรประเทศอย่างเนาะหลายอันมันก็มีความแตกต่างกันครับ ที่ว่าเพิ่นอันเพิ่นเรียนตอนเดียวนี้หั่นน่ะ มีความแตกต่างกันถ้าที่ว่าก็จะว่าหลายสมควรนั่นแหละ เนาะจักไผสิเขียนถูกหรือไผสิเขียนบ่ถูกข้าพเจ้าก็ อ่าเรียนเว้าตามตำราของฝรั่งเศสที่เขาเขียนที่สอนให้แก่ข้าพเจ้าสมัยข้าพเจ้ายังเป็นเด็กน้อย เรียนอยู่มัธยมเนาะท่านผู้ชม บ่ได้เสกสรรปั้นแต่งเนาะ อันน่ะ อัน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  เมืองพัทยานี่ข้าพเจ้า บ่เป็นได้เฮียนที่บ่มีเนาะมันบ่เป็นประวัติศาสตร์เด้ มันเป็นการเล่าจาก เนาะจากอันนั้นน่ะเนาะจากชาวไทยที่ว่า ข้าพเจ้าได้มา เนาะได้มาสัมมนา ต่างๆแล้วมีชาวไทยเพิ่นก็เล่าให้ฟังว่าโอ้ยพัทยานี่ เนาะก่อน สงก่อนสงครามเวียดนามนี่เป็นบ้านน้อยๆว่าซั่นต่อไปหั่นนะ เป็นบ้านน้อยๆเป็นบ้านหนึ่งซื่อๆชาวประมงเป็นชาวประมงพื้นบ้าน เนาะบ่อนบ่อนเจริญให้มันมันมันอยู่บ้าน อยู่บ้านนาเกลือพี่อยู่บ้านนั่นบางละมุงพี่เจริญน่ะ
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเทศบาลพัฒนาถนนเลี่ยงหนองมน
นะท่านผู้ชม นะจึงค่อยว่า ฟังตามเพิ่นเว้าเขาเจ้าก็เนาะมันบ่เป็นประวัติศาสตร์มันแม่นใกล้ๆนี้บ่แม่นได้เรียนมาแต่น้อย เนาะ อ่าน ฮอดแล้วฮอดฮอดแบบ ฮอดแบบทางลัดเด้อดิเด้อเขาเจ้าสิไปทางลัด
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเทศบาลพัฒนา ถนนเลี่ยงหนองมน
โอ้ยังบ่แม่น นี่นะท่านผู้ชมเขาเจ้าก็ เว้าไป แบบ เนาะ อาจิก็ ศึกษาทั้งเรื่องประวัติศาสตร์นี่ก็บ่บ่แข็งแรง เนาะ
ขับต่อไปอีกห้ากิโลเมตร อีกสี่ร้อยเมตรกลับรถ
นางซีรีนี่ก็สู้ซักสวนให้แต่ไปหา ทางมอเตอร์เวย์ใหม่นี่เจ็ดอยู่ตลอด
กลับรถแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเทศบาลพัฒนา
เราอยากให้ครับเจ้าไปทางลัดไปทางง่ายแต่ว่าต้องได้เสียเงิน <laughs> อ่าจับเวลาได้สามนาทีเนาะจาก นั่นนะจากอัน อันไทยอ้อยเนาะไทยอ้อยแหลมสบังมาหาบางแสนนี่
อีกหกร้อยเมตรกลับรถที่ถนนบางแสนล่างเศษสิบสี่ส่วนสาม
สามนาทีแล้วเกือบสิฮอดแล้วนี่ สิเสียเวลาไปประมาณสาวปลายหรือว่าสามสิบนาทีนี่แหละ เนาะ หาดวอนนภานี่แหละ สิแวะเข้าหาดวอนนภานี่แหละเด้อท่านผู้ชม
กลับรถที่ถนนบางแสนล่างเศษสิบสี่ส่วนสาม
อ่าสิเข้าหาดวอนนภานี่อยู่ไสหาดวอนนภานี่แหละ นี่สิไปทางลาดเนาะ ก็ถือว่าฮอดแล้วเด้อนี่ ก็ยังบ่ฮอดคักเนาะเอาเอาจับเวลาไปอีก ให้มันฮอดบอนอันจุดอันนั้นนะ จุดอันอย่างอนุสาวรีย์น้อยๆของ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสาม
เมืองแสนสุขนั่น เท่านั้นแหละเนาะ นี่
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนบางแสนล่างเศษสิบสี่ส่วนสาม
มีทางลัดไปหาบางแสนนี่เส้นทางลัดเพิ่นเขียน ซ้ายมือ เบิ่งคักๆเด้มันบังอ่ะเขาเจ้าเคยมา ทับครั้งทำอิฐ มันละบังไว้มันละบ่เห็น โอ้ย เนาะก็เลยว่า เป็นตัวนี้นี่แหละเนาะ นี่
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสาม ขับต่อไปอีกแปดร้อยเมตร
อืม อืม เขาเจ้าก็หลงทางหน่อยหนึ่งมันมีทางลัดมันก็มีหลายทางลัด ทางสุด ทางลัดไปทางซอยน้อยๆ เขาเจ้าเลี้ยวขวบไวโพดเนาะ บ่กล้าไปเฮ็ดใหม่ครับ อ่าเขาเจ้าหลงทางน้อยหนึ่งเขาเจ้าเลี้ยวขวาไวโพด โอ้สิออกคืนนี่นะ โอ้สิ้นเปลืองไปเวลา ยี่สิบห้านาทีเอา ขอยุติก่อนเลยเนาะ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสาม เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสาม
อืม ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำ เขาเจ้าหลงทางเนาะไปทางลัดแต่ว่า เลี้ยว ขวาไวโพดก็เลยว่ามาออกเหมือนเดิม เนาะเป็นหยังให้ได้เล่าประสบการณ์ไปนำกันสิแหละ พอดีรถไฟแดงก็ ยากเด้ถ่าหน่อยนึงเนาะ บ่ฟ้าบ่ฟังดอกท่านผู้ชมเอ้ย
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามอีกแปดร้อยเมตร
อันนี้สิเลี้ยวซ้ายทางลัดตัวใหม่อีกมันมีสองทางลัดท่านผู้ชมทางลัดเข้าไปหา หาดบางแสนตัวผ่านมาหั่น
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่สุขุมวิทซอยเก้า
ก็ได้คือกันแต่ว่าข้าพเจ้าหั่นหัก ฟ้าวฟ้าวเลี้ยวขวาโพดเนาะ จึงต้องไปอีกกายโรงเรียนไปอีกแล้วจึงค่อยเลี้ยวขวา ฟ้าวโพดก็เลยว่า วันนี้เป็นทางลัดตัวที่สอง นี่นะทางลัดตัวที่สองก็ หาดบางแสนเนาะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่สุขุมวิทซอยเก้า
นางสิริเพิ่น เพิ่นสิให้ไปอันนั้นพู้นกรุงเทพเพิ่นสิให้ลัดไปหา ลัดไปทางมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดเขาเจ้าตั้ง จี พี เอส เดี๋ยวบ่เป็นตั้งมาบางแสนเนาะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามถนนเนตรดีเข้าสู่สุขุมวิทซอยสิบสี่
ตั้งไปกรุงเทพ ทางลัดอันนึงที่ว่า
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่สุขุมวิทซอยสิบหก
เพื่อไปหาบางแสนถ้าว่ามีรถติดอยู่ถนน อัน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 สุขุมวิทหมายเลขสามหลายเขาก็ลัด เข้ามามีสองทางลัดเนาะ อันที่หนึ่งเขาเจ้าลัดหันอันที่สองก็นี้เนาะ สม
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่สุขุมวิทซอย สิบหก
เขาเสียเวลาประมาณยี่สิบปลายนาทียี่สิบเจ็ดนาทีแล้ว ถือว่าเขาเจ้าบ่ได้บ่ได้ตัดต่อบ่ได้อย่างเลย เอาแบบสดๆเลย
อีกสี่ร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข สาม มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้
นี่ทางลัดมุ่งหน้าเข้าสู่ หาดบาง แสนเนาะ เรียบเรียบมหาวิทยาลัยบูรพาแล้ว เรียบมาเบื้องใต้บ่เป็นเรียบเบื้องเหนือ